กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยกับคนรักอนิเมะได้แนวความคิดนี้มาจากกลุ่มเพจที่ผมสร้างขึ้นมาใน Facebook นะครับผมใครสนใจก็สามารถเข้าไปร่วมได้นะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับแต่ขอให้แชร์เกี่ยวกับอนิเมะนะครับผมหรือจะเป็นเกี่ยวกับข่าวสารก็ได้นะครับก็ถ้ามีอะไรก็สามารถเข้ากลุ่มร่วมได้นะครับผมไปพูดคุยกันได้นะครับชื่อกลุ่มก็คืออนิเมะพูดไปเรื่อยกับคนรักอนิเมะนะครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างอีกเช่นเคยก็เดี๋ยวใกล้จะสอบเสร็จแล้วนะครับก็อีกไม่กี่วันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับการแนะนำอนิเมะอีกเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยเรื่องที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้ก็คือ Miss Monochrome The Animation มีเรื่องย่ออยู่ว่าตัวละครที่ชื่อว่า Monochrome เธอได้ฝันเกี่ยวกับเหตุการณ์เก่าๆทำให้เธอนั้นสงสัยว่าทำไมทุกครั้งที่เธอนอนหลับเนี่ยทำไมต้องฝันแต่เรื่องนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆแต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งเธอนั้นเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกฉายทางทีวีซึ่งเธอนั้นกำลังร้องเพลงทำให้โมโนโครมนั้นหลงใหลในเพลงที่เธอร้องและผลสุดท้ายเธอจึงบอกว่าอยากที่จะเป็นไอดอลให้ได้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทำให้เหตุการณ์หลายอย่างนั้นเริ่มขึ้นเนื้อเรื่องย่อก็มีไว้แค่นี้นะครับผมก็เราก็จะมาพูดกันว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเธอเนี่ยที่ชื่อโมโนโครมนะครับก็ไม่ใช่มนุษย์นะครับผมเป็นหุ่นยนต์นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่อยากจะมีความฝันที่อยากจะเป็นไอดอลให้ได้นะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องหานู่นนี่นั่นนะครับกว่าที่จะมาได้เป็นไอดอลเนี่ยก็ต้องหาพวกผู้จัดการนู่นนี่นั่นมาจัดการใช่ไหมครับผมก็ไปเอาใจช่วยเธอนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเธอจะได้เป็นไอดอลเหมือนกับที่ตั้งไว้หรือเปล่าแล้วความฝันที่เธอฝันเนี่ยจะมีการเฉลยอะไรหรือไม่ก็ถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็ไปติดตามดูกันนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้จักเรื่องนี้เนี่ยหรือว่าชอบตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้อีกเช่นกันนะครับก็เป็นอีกเรื่องที่สำหรับคนที่ทำงานนะครับหรือว่าไม่มีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถดูได้เช่นกันและเป็นอนิเมะแนวผ่อนคลายนะครับผมไม่ได้มีการตึงเครียดอะไรมากมายใช้เวลาเพียงแค่สี่นาทีเองนะครับผมในการดูแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้มีทั้งหมดสามภาคนะครับแต่ละภาคจะมีทั้งหมดสิบสามตอนทั้งหมดเลยรวมกันเป็นสามสิบเก้าตอนกับ โอ วี เอ อีกสองตอนก็คือตอนพิเศษนั่นแหละครับแต่ที่นี่คือภาคสองกับภาคสามเนี่ยจากสี่นาทีก็จะเพิ่มเป็นสิบกว่านาทีขึ้นไปนะครับผมแต่จะไม่ถึงยี่สิบกว่านาทีเหมือนปัจจุบันนะครับเรื่องนี้นะครับไม่มี The Movie และภาคต่อนะครับผมเพราะว่าจบได้อย่างสวยงามมากครับผมก็ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปติดตามดูด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็สร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับผมยังไม่มีลิขสิทธิ์ของแท้นะครับเป็นซับไทยและยังไม่มีภาคไทยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นแนวไอดอลนะครับผมเป็นการร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปฟังผ่อนคลายได้นะครับก็เพราะว่ามีคนที่มาเป็นนักพากย์เนี่ยก็เป็นคนชื่อดังแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะครับผมก็ ฝากไปติดตามและไปรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ